GoLike ไปที่ชอบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่สกายเลนนะครับ ที่สุวรรณภูมิจริงๆเป็นลานจักรยานแล้วก็ โอ้ขนาดนี้ ยัง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นนี่อากาศยังประมาณ 38 องศา นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาปั่นจักรยานนะ เพราะปั่นจักรยานเรา มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้ลองไปเล่นในส่วนของ SurfSkate
มาทำอะไร นี่
ดูว่าเขาเป็นจริงๆเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานไง ก็ลองดูแต่ว่าที่นี่มีข้อแม้ว่าอย่างน้อยต้องมีหมวกกันน็อก นะครับ
ก็เลยไป
เราก็เลยไปซื้อมาเลย
ซื้อมาซะ
ซื้อมาเพื่อมาเล่นเนี่ยนะ
ใช่ ซื้อเพื่อมาเล่น แต่จะถ่ายจะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูกัน
โอเค
นี่มันจะมีที่เล่นสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นลานหัดเล่น นี่ ตรงนี้ เด็กๆมาหัดเล่นได้นะคะ แล้วก็มือใหม่ก็ได้ ทางเข้ามันจะอยู่ทางเข้าเดียวกับ
จักรยาน
ของจักรยานเนาะ
แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะ ถ้าเป็นมันต้องมีที่รัดข้อมือไง จำได้ไหมตอนนี้เรามาทำจากปั่นจักรยาน
อ๋อเขาก็มีขายน้ำมีอะไรด้วย
มีแต่ว่าไม่ให้เข้าไปในสนามไง
ให้กินด้านนอก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเกิดใครจะมาเล่นก็สแกนแล้วนะเช็คอินแล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็เข้ามาเล่นได้นะเข้ามาฝั่งซ้ายก็จะเป็นเนี่ยระยะโล่งๆ ส่วนถ้าอยากจะไป
สะพานยาวๆเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นดีกว่า
สะพานยาวๆก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็
เราโปรแล้วใช่ไหม
โอ้เลยเมื่อวานไป นกฮูกมานี่โหโปนี่คือเด็กเลยอะ อายเด็กเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง อันนี้มีให้ยืมด้วยเหรอคะ อ๋อ เตรียมเองดีกว่า แต่ไม่ได้คิดเงินอะไรใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ มีหมวก นี่ ตอนแรกเราก็ต้องถ่ายขึ้นเนินก่อนนะ ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่ซึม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 ไป
แน่
ซึมซึม
ขึ้นเนินก่อนเลยนะเนี่ย ก่อนขึ้นสะพาน หรือจะถือแผ่นเดินขึ้นไปดี
เอาลองปั๊มดูก่อนดิ
อ่ะ ไป เนี่ยเด็กๆอันตรายนะ เนาะ
อย่างน้อยก็ safety ไง ใช่ไหมมีรถพยาบาลมีอะไร
ใช่ เขาอะมี safety ดีแต่ว่าเด็กๆที่มาเล่นเนี่ย
แต่ว่าที่ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะแบบเมื่อกี้ที่เราเห็นคือหัวเรอเมื่อกี้ที่ล้มคิ้วแตกเมื่อกี้
อาจจะไปถึงไกล คิดว่า เป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่ได้เหนื่อยมากนะ แต่ว่ามันร้อน
กลับมาแล้วหนึ่งรอบ กลับมาแล้วหนึ่งรอบนะ เป็นไงบ้าง ไปอีกรอบสิ
มันไม่ใช่เหนื่อยมันร้อนเนี่ย
เออ มันร้อน
เออ ร้อนเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีอะไรดูดิ นั่งตากแดดกันมันเลย
นี่แต่ตอนนี้มัน6 โมงแล้วนะ
เออ 6 โมง
แต่ดูแดดข้างหลังเรา
คือพร้อม burn อ่ะใคร
หายเหนื่อยยัง
คือช่วงนี้มันเรียกว่านะมันเลิกเร็วอ่ะมันเลิกแค่ทุ่มครึ่งเนี่ยเวลาเหลืออีกชั่วโมงเดียว
จะได้ไปอีกรอบนึง ทุ่มครึ่ง อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเด็กๆเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะ
แต่อย่างน้อย ไม่แต่อย่างน้อยก็
ไม่ใช่ว่าเด็กนะผู้ใหญ่ก็อันตรายนะเพราะว่าคิดว่าทางลงอ่ะมันง่าย
เพราะมันดูไม่ชันมาก
ใช่ป่ะ มันดูไม่ชันเนอะแต่โอ้โหเบรกไม่อยู่นะ
แต่ว่าอย่าลืมว่าความเร็วมัน ความเร็วมันสะสมเรื่อยๆ
ดูเด็กๆเนี่ยเด็กๆเล่น แต่ว่าเด็กเขาเล่นสเก็ตบอร์ดเนาะตัว truck มันก็จะแข็งกว่าคราวนี้หน้ามันไม่ยวบเหมือน surf อะนะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
GoLike ไปที่ชอบ